โอเค
ท่านนี้ขึ้นด้านบนเลยครับรถจะออกแล้วครับ ขึ้นด้านบนเชิญรอด้านนี้เลยครับ
อ๋อเป็นที่นี่มันร่มรื่นเย็นสบายดีครับ
แล้วแต
อากาศบรรยากาศดีครับ
กต่างจากเมื่อก่อนไหมครับผม
แต่ก่อนเมื่อก่อนเยอะอยู่ครับ
เมื่อก่อนมารู้สึกความรู้สึกเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็ร่มรื่นนะครับแต่แบบคนไม่ค่อยเยอะเหมือนตอนนี้ครับ
แล้วอยากฝากถึงเจ้าที่ที่นี่ยังไงบ้างครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหน
อ๋อปรับปรุงเรื่องร้าน ร้านค้าอะไรเงี้ยให้มีแบบมากขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ถือว่าดีกว่าประทับใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับณส่วนตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ให้บริการของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวชมพู่นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ในบริเวณพื้นที่น้ำตกชันตาเถรนะครับ ก็ ในโอกาสที่ผมได้มาปฏิบัติหน้าที่ 4 เดือนเศษนะครับ ก็ได้ลงมา พัฒนาปรับปรุงนะครับ เนื่องจากว่าเรา มีเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากสภาพเดิมที่เห็นก็ได้ถูก ปล่อยร้างว่างเปล่านะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มีธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีความหลากหลายของธรรมชาติ อย่างเช่นสัตว์ป่าหรือพืชพันธุ์ต่างๆ นะครับ รวมถึง บรรยากาศนะครับ ซึ่งเป็นป่าที่อยู่ใกล้เมืองนะครับ ณ วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็ มาพักผ่อน ในส่วนของครอบครัวนะครับ หรือก็มาเป็นกลุ่มในช่วงปิดเทอมนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะฮะแล้วก็ ชุมชน ช่วยกันร่วมพัฒนาเรื่องของ ความสะอาดนะครับ เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะเห็นได้ว่าถนนหนทางที่มีอยู่ณวันนี้ก็ ยังสัญจรค่อนข้างลำบากนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมต่างๆ ให้เข้ามาช่วย ร่วมกันพัฒนาต่อไป
เรามีความพร้อมอะไรบ้างครับสำหรับการรองรับนักท่องเที่ยว
ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็มีเรื่องของการให้บริการ ลานกางเต็นท์ครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ รวมถึง ในส่วนของการให้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่มและความปลอดภัยทุกจุดที่เปิดให้บริการณตอนนี้นะครับ